สวัสดียามเย็นค่ะทุกคน วันนี้เราพาแคคตัส มารดน้ำนะคะ แล้วก็มาเจอน้องออกดอก นี่ไง สีชมพู สวยมากเลย ปกติจะเป็นสีม่วงนะ ม่วงเข้ม เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆเลยนะคะ สวยมากทุกคน เป็นสีชมพูอ่อนหวานๆนะคะ หวานมากเลยอะ ออกดอกดีใจมากๆเลยอะช่วงนี้มันร้อนมาก แล้วก็ไม่ค่อยได้รดน้ำน้องอะ สวยมาก สีชมพูหวานหวานสุดๆเลย แต่ว่าหนามก็ เจ็บเหมือนเดิมนะคะทุกคน วันนี้ออกดอกเดียวค่ะ เราน่าจะมีออกอีกเพิ่มนะทุกคนเห็นปะ มันจะเป็นตุ่มเล็กๆข้างในประมาณสองตุ่ม น่าจะเป็นอาทิตย์หน้านะคะ ถึงจะออกอีกทีนึง สวยๆเลยค่ะ ทำไมถึงบานเยอะขนาดนี้นะคะทุกคน <laughs> พอดีว่าไม่ได้รดน้ำน้องมาสามอาทิตย์ แล้วเขาคิดว่าเขาก็จะตายเนาะ เขาก็เลยออกดอกเลยเต็มเลย แล้วก็มารดอาทิตย์ที่สี่ ดอกขึ้นเพียบเลยเนี่ย ข้างในเนี่ย อีกเยอะเลย ห้าหกดอกอะทุกคน สวยมากเลย ดูดอกไม้แล้วก็มีความสุขเนาะ โอเค ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็มารับชมคลิปนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย